กับสบายดีสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะบ่ว่าจะพี่น้องทางฝั่งไทยฝั่งลาวและทุกๆคนทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวเอ็มเนาะ กับมื้อนี้ก็มาพบกันในพศใหม่ปีใหม่ปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบหกเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวเอ็มก็ สิมาอวยพร มื้อขึ้นปีใหม่เนาะอยากอวยพรให้พี่น้อง อ่าทุกๆคน เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวเอ็มแล้วก็มาทุกคนติดตามเนาะก็ปีนี้ก็สาธุ ถ้าไผเข้ามาเบิ่งแล้วก็ขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขเจริญร่ำรวยรุ่งเรืองเนาะมีสุขภาพแข็งแรง บ่ว่าสิ เฮ็ดหยังกำลังทำหยังก็ตามขอให้ประสบความสำเร็จเนาะดังใจมุ่งมั่นปรารถนาขอให้ เฮงๆรวยๆสำหรับปีนี้เนาะก็อย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องขอให้เป็นปีทองของทุกๆคนเนาะขอให้ร่ำรวยเงินทอง ขอให้มีแต่ความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปสาธุพี่น้อง